สวัสดีครับ ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวคูโบต้าครับผม ขนาด สี่สิบ แรงม้า รถเพิ่งมาถึงครับ คันนี้ราคาเบาๆ จดทะเบียนปี หกสิบ ครับผม สภาพพร้อมใช้งาน ปี หกสิบ รถเคยเก็บสีมาทั้งคันนะครับผม สีสันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เครื่องเดิมนะครับผม รถไม่เคยตัดท่อน เกียร์ไม่เคยเปิดครับ ยางใช้กันยาวทั้งสี่เส้นครับผม อุปกรณ์ดันหน้าแล้วก็ผันหลัง อุปกรณ์ช้างทั้งสองนะครับ ดันหน้าตราช้าง ผันหลังเป็นผานห้าครับผม โครงสวยใบเต็มนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีเสียมเซาะดินมานะ เป็นสภาพนี้นะครับผม เลขไมล์ สองพันสามร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงครับผม เครื่องแจ๋วเลยครับผม ไม่เก่งไม่ไอครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม เครื่องเกียร์ดีครับผม ไม่มีจุดรั่วซึม แต่บอดี้ภายนอก อ่า สภาพสีสันภายนอกไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ราคาก็ชดเชยมาด้วยราคาที่ไม่สูงมากนะครับผม ราคาใกล้เคียงกับ สามสิบหก เอส พี เลย แต่ก็ได้รุ่นใหม่กว่าเป็น สี่สิบ แรง ท่านใดสนใจ อ่า รุ่นนี้แต่หางบไม่สูงก็แวะเข้ามาชมได้ครับ มาทดลองดูได้ที่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับ ท่านใดมาไม่ถูกก็ อ่า โทรมาติดต่อสอบถามได้หรือไม่ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์แผนที่ร้านไว้ให้นะครับ มาไม่ถูกกดตามลิงก์วิ่งตาม จี พี เอส ถึงร้านเลยครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมขอให้เฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ